วันนี้วันที่ 10 พฤศจิกายน 2566 นะครับ เรามาคุยกันเป็น EP ที่ 150 นะครับ ไม่ได้คุยกันนานนะครับในไลฟ์นะครับ วันนี้ตรงกับ 35 ปีที่เราได้รับทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์นะครับคืนมาจากอเมริกา เมื่อ 35 ปีที่แล้วนะครับ 10 พฤศจิกายน 2531 เราได้ตัวทับหลังนะครับ ส่วนหนึ่งของทับหลังเนี่ยคืนมาจาก Art Institute of Chicago นะครับ รัฐอิลลินอยส์ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นสถาบันศิลปะนะครับ เหมือนพิพิธภัณฑ์นะครับ มันหายไปหลายปีมากนะครับ แล้วมีคนไปพบที่นั่นนะครับ แล้วก็เลยได้ทำเรื่องขอคืนมา คาดว่าหายไปเมื่อประมาณปี 2503 นะครับ ตอนนั้นเนี่ยตัวปราสาทเขาพนมรุ้งหรือปราสาทพนมรุ้งเนี่ยยังไม่ได้รับการบูรณะนะครับ ยังเป็นซากในระดับหนึ่งอยู่นะครับ ยังไม่ได้รับการบูรณะนะครับ ตอนหลังเนี่ยเมื่อมีการบูรณะแล้วเนี่ยนะครับ ก็เลยมีคนคิดว่ามันมีการค้นศึกษานะครับ มีการพบว่าตัวทับหลังที่เคยมีการบันทึกภาพไว้เนี่ยมันหายไปนะครับ คาดว่ามันมีอย่างอื่นหายไปด้วยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากทับหลังชิ้นนี้มันสวยงามมากนะครับ แล้วก็เมื่อปี 2508 เนี่ยนะครับ ทางกรมศิลปากรได้เจอส่วนหนึ่งของทับหลังนี้นะครับ คือส่วนขวาสุดนะครับ มันเป็นแท่งหิน สี่เหลี่ยมพื้นผ้านะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันแตกออกเป็น 3 ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนซ้ายสุดเนี่ย ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ มันหายไปแล้ว มันหาไม่เจอนะครับ แล้วก็ส่วนกลางที่เราได้คืนมาจากชิคาโกนะครับแล้วก็ส่วนขวาสุดนั้นกรมศิลปากรได้ยึดมาจากร้าน ขายของเก่าในกรุงเทพเนี่ยนะครับ เมื่อปี 2508 ตอนที่เราได้คืนทับหลังมาจากอเมริกาเนี่ยพอมีการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเสร็จเนี่ยเราก็ส่งไปที่ตัวปราสาทนะครับ แล้วก็ติดตั้งคืนไปในตำแหน่งเดิมนะครับ ที่เชื่อว่าน่าจะอยู่ตรงนั้นก็คือ ตรงมุกหน้าของปรางประธาน หรือว่าตัวปราสาทประธานนะครับของปราสาทเขาพนมรุ้งซึ่งอยู่ที่บุรีรัมย์ทับหลังเนี่ยก็อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันเป็น3ส่วนนะครับ ท้ายสุดเขาก็ติดส่วนกลางที่เป็นชิ้นใหญ่นะครับที่ได้คืนจากชิคาโกเนี่ยกับส่วนขวาที่ได้ยึดคืนมาเนี่ยนะครับเข้าไปไว้ด้วยกันในตำแหน่งที่คาดว่าเป็นตำแหน่งเดิมเลยนะครับทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์เนี่ยแปลตามตัวนะครับก็คือนารายณ์พระนารายณ์นะครับบรรทมอยู่ในสินธุหรือทะเล ในที่นี้คือทะเลน้ำนมนะครับหรือว่าเกษียรสมุทรนะครับศาสนาพราหมณ์ศาสนาฮินดูนะครับว่าพระนารายณ์เนี่ยเมื่อไม่มีกิจใดๆก็จะบรรทมอยู่ที่นั่นนะครับแต่ว่าในวิชาประติมานวิทยาของศาสตร์ทางด้านประวัติศาสตร์ศิลปะเนี่ยนะครับมันมีวิชาหนึ่งที่เรียกว่าประติมานวิทยานะครับหมายถึงการ จำแนกภาพนะครับการบอกว่าภาพเนี่ยเรื่องราวของภาพที่เห็นเนี่ยมันคืออะไรนะครับจำแนกรายละเอียดลงไปนะในวิชานี้นะครับเขาจะบอกว่ารูปของทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์เนี่ยเรียกในภาษาวิชาการนะครับว่าวิษณุอนันตสายินปัทมนาภะนะครับก็คือพระวิษณุนะครับหรือว่าบ้านเราเรียกกันทั่วไปว่าพระนารายณ์นะครับเป็นองค์เดียวกันวิษณุอนันตสายินนะครับอนันตสายินก็คือนอนนะครับนอนอยู่บนอนันตะอนันตะนี่คือชื่อนาคพญานาคนะครับบ้านเราเรียกว่าอนันตนาคราชอนันตสายินปัทมนาภะปัทมะแปลว่าดอกบัวนะครับนาภะหรือนาพีแปลว่าท้องหรือพุงเนี่ยนะครับก็แปลว่ามีดอกบัวออกมาจากท้องออกมาจากพุงเราก็จะเห็นว่าตรงกลางของรูปเนี่ยเป็นพระวิษณุบรรทมตะแคงข้างอยู่พระวิษณุนี้ก็มี4กรนะครับ กรหนึ่งก็ถือคทาทรงคทานะครับอีกกรหนึ่งก็ เอาไว้ค้ำพระเศียรตอนบรรทมนะครับ แล้วก็อีกกรหนึ่งถือก้อนดินนะครับอันนี้ดูยากนิดนึงนะครับ ในทับหลังนี่นะครับ และอีกกรหนึ่งก็ทรงจักรนะครับถือจักรนะครับก็เป็นเครื่อง แสดงตนของพระนารายณ์หรือพระวิษณุนะครับพอบอกว่าอนันตสายินหรือว่านอนอยู่บน อนันตนาคราชเนี่ยนะครับบ่อยครั้งคนก็จะเข้าใจว่า ในรูปของทับหลังเนี่ยเห็นชัดๆอยู่นะครับตัวยาวๆนะครับแล้วก็มีหัวอยู่ตรงนั้นในวงกลมนะครับเป็นอนันตนาคราชแต่ไม่ใช่นะครับอันนี้จริงๆแล้วเป็นมังกรนะครับเนื่องจากทับหลังอันนี้เนี่ยเป็นศิลปะเขมรในประเทศไทยนะครับก็คือศิลปะขอมนะครับในประเทศไทยเนี่ยแหละนะครับตรงกับยุคใกล้เคียงกับนครวัดก็เราก็เรียกรูปแบบศิลปะว่าศิลปะนครวัดนะครับน่าจะได้รับอิทธิพลของจีนเข้ามาบ้างแล้วนะครับเรารู้จักมังกรแล้วก็เลยคือมีมังกรแบบที่เป็นขอมเนี่ยรับจากจีนเข้ามาแล้วก็ดัดแปลงเป็นแบบของตัวเองแล้วนะครับมีมังกรอยู่ คราวนี้ตัวอนันตนาคราชนั้นจะอยู่บนมังกรอีกทีนะครับจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับจะเห็นหัวอยู่ตรงนั้นหน่อยนึงนะครับในวงกลมมีหลายๆเสียนหลายๆหัวนะครับตรงนั้นนะปัทมานาภะก็จะเห็นว่ามีก้านบัวนะขึ้นมาแล้วก็เป็นดอกบัวนะครับ ในดอกบัวนั้นมีพระพรหมนะครับพระพรหมกำเนิดในดอกบัวนะครับแล้วก็เป็นผู้สร้างโลกนะครับพระพรหมอยู่ในวงกลมนั้นนะครับแต่ว่าของทับหลังนี้พระพรหม พระเศียรแตกไปแล้วนะครับ แล้วก็ปลายเท้าหรือปลายพระบาทของพระวิษณุนั้นเป็นพระนางลักษมีนะครับโดยรูปทั่วไปมักจะเป็นการนวดเฟ้นพระชงหรือขาแข้งของพระวิษณุนะครับแต่ว่าตัวพระลักษมีก็กระเทาะแตกไปเกือบหมดแล้วนะครับมอง ไม่เห็นเป็นองค์ชัดเจนแล้วนะครับส่วนชิ้นทางขวานะครับ ตรงกลางนั้นเป็นหน้าการหน้าการเป็นสัตว์ประหลาดนะครับในปกรณัมซึ่งหมายถึงอาจจะหมายถึงกาลเวลานะครับก็คือ เล่ากันว่าเป็นกาลเวลาที่กินตัวเองนะครับกินไปทุกอย่างจนกระทั่งเหลือแต่ปากบนนะครับไม่มีปากล่างนะครับตรงกลางนั้น แล้วทางซ้ายบนซ้ายนั้นเป็นนกหัสดีลิงนะครับเป็นสัตว์ประหลาดอีกเช่นกันนะครับเป็นนกหัสดีลิงกำลังกินช้างนะแปลว่ามันตัวใหญ่มากนะครับอาจจะสังเกตยากนิดนึงนะนั้นช้างนะครับในวงกลมนั้นนะในฝั่งของชิ้นใหญ่นะครับก็จะเห็นนกหัสดีลิงอยู่ด้านอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะครับก็คือของเดิมนั้นมันจะ balance กันนะครับตรงกลางข้างบนนั้นก็จะเป็นรูปครุฑยุดนาคนะครับก็กระเทาะไปส่วนหนึ่งละมองไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีนกแก้วคู่อยู่ทางด้านล่างนะครับทางด้านล่างนั้นเป็นนกแก้วคู่หนึ่ง นะครับแล้วก็มุมขวาบนเป็นลิงแม่ลูกกำลังกอดกันอยู่นะครับก็แสดงให้เห็นถึงรายละเอียดของศิลปะซึ่งอันนี้ไม่ใช่เรื่องหลักของตัววิษณุอนันตสายินปัทมนาภะนะครับ